ไปกดวีฟันก็เฉยเลยอ่ะ ยังหลอนอยู่ยังหลอนอยู่
นานอย่างเลย
ไม่มีใครเล่นแมทชิ่งธรรมดาเลยหรอม <coughs> ลงแรงเลยป่ะล่ะ
เดี๋ยวนะพี่
เปิดแรง10 ตาเลยป่ะล่ะ ไม่เป็นไรน้องโรสเรา10ตาเอ้ยชนะ8ครั้งนะ
Match found.
นั่นไง พูดปุ๊บมาปั๊บเลย
เลเวล ต่านท่อนานตำนานด้วย
ติมเด็ก มาวะเนี่ย
เล่นเกมแน่
อืม
ไม่มีตัวเลือกเล่นเหรอ อ่า
Duelist สองตัว อืม
ตัวอะไรดีเนี่ย
Just take a seat. I got this.
พี่รถ
อืม
อย่าปาแฟดอัดหน้าเพื่อนพี่
ไม่รู้ เล่นไม่เป็น สวัสดีทีมสีแดงไปทำอะไรวะเนี่ย
เมื่อวันก่อนพี่ก็ทอดพิมพ์สีแดง พี่เลยไปรีเน็ตรอบนึง
Ugh, another kingdom infestation. Well, fine. I'll just make sure to be extra collateral with my collateral damage.
ลงไงดีวะ อะไรแล้วนี่ทำไมไม่มีคนเก็บเหรอ ทิ้งก็ได้มา
<coughs> อย่าลืมเปลี่ยนภาษาในการวางระเบิดนะฮะเดี๋ยววางระเบิดไม่ได้
โอเคพี่
ไม่เป็นไรผมเปลี่ยนปุ่มเป็น
กดสี่วางระเบิดนะครับน้องรถ
เข้าใจแล้วพี่
ผมเปลี่ยนปุ่มแล้ว
จะซื้ออะไรนะไม่มีอะไรซื้อ
Reloading. There. Here.
Revealing area.
Enemy spotted.
เฮ้ยมี
Reloading.
อยู่ข้างบนนะ
Here.
เกิดข้างบนตัวหนึ่ง
Reloading.
Reloading. Reloading.
Enemy spotted. Reloading. Got one. Ugh.
เอากระตุกอะไรตอนยิง
Taken out. Reloading.
Scouts down.
Reloading.
เป็นรถวาง
Revealing area.
วางตรงไหน
มีหลังตัวนึงนะพี่
Reloading.
นั่นน่ะไอ้ตรงป้ายฟ้าๆพี่ข้างหลังอะ
ระวังหลังนะพี่
นั่นน่ะไอ้
ตรงนั้นนะครับน้องรถ
อุ้ยหลัง
ข้างล่างข้างล่างตัวนึง
Last player standing.
อ้อมว่ะ
ก็คือจะยิงหลัง พี่ปอยจะยิงข้างล่างใช่ไหม
ใช่ พี่เห็นข้างล่างมา แต่โอเมนซ้อนหลังพี่
I'll outshine all their radiance.
มีตังค์2,000
ดึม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 
เรื่องอะไรดีอะ
ยังไม่ซื้อของแล้วกัน
จนจัด
เราแรกกับเราสองพยายามซื้อปืนพกไว้ของรถเพื่อประหยัดตังค์ตัวเองก่อน ถ้าเกิดเราสองเราไม่ชนะก็ค่อยว่ากันอีกที แต่ถ้าเกิดชนะก็น่าจะเล่นปืนใหญ่แล้วล่ะ
ทำไมอะปืนพกก็ออกจากนี่ออก
This is gonna be fun. Reloading.
Revealing area.
อยู่ข้างบนมีนะ เหมือนเสียงเดินอะ
Here. Reloading.
อยู่ฝั่งนู้นอะขึ้นไปอยู่ฝั่งซ้าย
Deploying drone.
หืม
โดนเช็ดกลับว่ะ
There.
เอ่อ